ดู ผักเหลียงนะครับ ยอดผักเหลียงการดูยอดที่กินได้นะเพื่อนนะก็จะมียอดอ่อนๆเนาะกับใบที่ขนาด ไม่แก่ไม่อ่อนนะครับ ที่เรียกว่าเพสลาดนะนี่ขนาดเนี้ย นี่ทานได้นะครับ ก็จะนุ่มๆนะเพื่อนนะ อันนี้แก่ไปนิดนึงแล้วนะครับ จับดูก็จะนุ่มๆเพื่อนนะสีก็ยังจะไม่เขียวจัดนะครับอันนี้ทานได้นะครับ จับยอดอ่อนไปเลย คือแบบนี้เพื่อน อ่อนๆแบบนี้ไปเลยนะครับ อันนี้แกะไปนิดนึง โอ้มดแดง มดแดงแฝง ต้นผักเหลียงครับ ยอดผักอร่อยทานง่ายครับปลูกเป็นปลูกติดแล้ว เป็นผัก100 ปีได้ครับ แต่งทรงต้นแต่งทรงพุ่มก็จะได้ ยอดทานตลอดนะครับ ผักเหลียงบ้านพันไม้พอเพียงครับเพื่อนๆสวัสดีครับ